เออ
Proceed to bomb's location and defuse it.
Cover me cover me
ล่าน่าจะลงกับคาเวล่าเอาบันได
มามามา เดี๋ยวโดนขึ้นไปดู อยู่ไหนวะ
ระวังหลังนะ
cover ดิ
เอา
โอเค ถ้าจะขึ้นขึ้นได้นะ
บันไดมีไหม
ไม่มีไม่มี สัตว์
มันมีเหตุข้างบนไหม
มีมี
கீழே போயிட்டாங்க போல.
ไอ้ยะยี่มันได้ไหนวะ
เอา
โอ้ย
เรายิงเรายิงเปิดรูข้างบนห้อง
ตายอีกหนึ่ง อยู่ไหนวะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเคได้ละ โดดลงไปแล้วโดดลงไปโดดลงไป
The defuser has been secured.
อยู่ตรงไหนตานอยู่ตรงไหน
มันโดดลงไปอ่ะมันโดดลงไปด้านล่าง แฟนเลย
นี่นี่นี่
สวย
แตกแตกแตก
Op four neutralized. Mission successful.
เย็ดโอ้โหหมุนจนสามร้อยหกสิบองศาเลยว่ะเลย
ซาเราออกไปพีคดีไหม
ปาปีกเหรอก็ได้นะ อัดเลือดไปเลย
โดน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 
A D S active in this Get eyes on the door.
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds. Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
เสือเป้าไปดักรอใต้ดินดีกว่า เฮ้ย ขวามี ไว้ปะมีอีกปะถามใครว่าไอ้เหี้ยขวามี
อยู่ดูหน้าต่างอยู่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ยน็อกน็อกตาย
อยู่ไหนตายอยู่ไหน
ตาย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 
Op four, last operator standing.
เหี้ยเกือบไอสัตว์เอ้ย
ยิงโดนยิงโดน
เก็บแม่งไง
หน้าต่าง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 
ฟังไหนโอเคโอเคเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยโดนลัด
Op four eliminated. Mission successful.
แม่งจะเอาพกยิงมันหน่อยอีไอ้นี่มันยิงง่ายแต่ว่าไอ้นู้นมันจะมองเห็นไม่ทั่ว มันจะมาบังอยู่นั่นแหละข้อเสียมันอืมด้านบน โอ้โหเลนฟอนไม่ได้เลยเนี่ยด้านบนเลนฟอนด้านไหนน่ะ
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds remaining.
Five seconds to insertion.
เพื่อนก็ไปยิงเอง
Bomb located by Op four.
อย่าเพิ่งปิดหมดนะ ไปวิ่งไม่โรมไม่ไม่โรมไม่ทัน ไม่น่าทันละ แม่งบึ้มละ ไอ้แทชเชอร์ โดดเข้ามาละ
หลบไปเลย เออหลบไปหลบ กลัว ยิงโดนนะ ระวังนะ
ตายตายตาย
Four remaining.
ไม่มีตัว
สวยตัน
Op four eliminated.
ก็มีตัวมา trade อะ
Locate a bomb.
Trade ก็คือเหมือนเพื่อนเราตายแล้วเราออกไป
แหลก
แลกแลกกันอะ
เดี๋ยวดู kitchen ก่อนนะ น่าจะ kitchen
Your drone has found a bomb.
เช่นอะ
kitchen kitchen เนส
โอ้มิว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 กับเคฟมิล่า
มิลาด้วยเหรอ
โอ้โห ซาเหลือเองคนเดียวแล้วโดนอะ
เราเรายังอยู่เราดูเรายังอยู่
Insertion in ten seconds.
อยู่
เอ๊ะเลื่อน
เออว่ะ
Five seconds.
มิวมิวซาระวัง
Proceed to bomb location and defuse it.
ซาระวังพี
ใช่ วา
ซายิงกล้องทิ้งยัง
ยิงทิ้งละทางขวา เพื่อนยิง เดี๋ยวเข้าแบบ Rainbow Six ด้านบน
จะรัชเหรอซัน
ใช่
เราตามเราตามข้างล่างไปนะ
มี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 ตรงตรงเรามีตรงเรามี
โอเคโอเค
หรือเราต้องตามทางเดียว
แล้วแต่
โอ้โหแอดแอดแตก โอ้ย
Must recover the defuser.
บันไดบันไดบันได
The defuser has been recovered.
บันไดฝั่งไหน
เจ็บบันไดเจ็บบันไดเจ็บ
โดนตายมานี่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 
โอเค
โอ
ระวังโอ้้ยระเบิด
The defuser is no longer in your possession.
แพ็ก
บันไดดันคาเวล่าเจ็บมาก
โอเคโอเค
ไม่ได้
The defuser is now secured.
ขึ้น มามาขึ้นมา
วางวางระเบิดตรงไหนวางระเบิดตรงไหน
ใช้เวลาตาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนเฮ้ยข้างซ้ายซ้ายซ้ายชมพู่ในห้องซ้ายนั่นน่ะในห้องนะข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่
ขวากู
ห้องข้างหน้า
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เออนั่นแหละ ห้องซ้ายก็มีซ้ายก็มีระวัง
อ่าอ่า
ไม่ต้องไปฟังมันด่ามันด่าเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้ายข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า กดยิงค้างกดเอ้ยแล้วช่างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสอนวิธีการยิง
The drop
อะไรไปเลยตัน ตันตัน
down to one friendly.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนั่นนั่นนั่น แตกสวย
มีมีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้
ระวัง
เจอปะ โดนมันมองไม่เห็นแต่มันอยู่ในนี้ ห้องไหนวะ โดนซ้ายนี่วะ
ขาตา บนข้างบน มีล่าน่าจะอยู่ในห้อง
โอเค ซ้ายเนี่ย
เออในนั้นน่าจะมี
สัตว์เลย
เอ้ยสัตว์ระวังหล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 ัง จะยิงออกมาจากห้อง ซ้ายขวา
เฮ้ย
มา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 ซ้ายซ้าย
มามา
นั่นนั่น
Four last operator standing.
สวย มิล่ามิล่ามิล่า
อยู่ไหนวะ เฮ้ยไปละ
เฮ้ยนั่นนั่น
ไอสัตว์เอ้
โอ้ย
Op four
ย
หัว
eliminated.